หน้าฟีด Facebook มีปัญหา แก้ยังไงดี ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาแก้ปัญหาหน้าฟีด Facebook ของเราเกิดข้อผิดพลาดนะคะ หรือว่าขึ้นรอเครือข่าย โปรดเชื่อมต่ออีกครั้ง ถ้าใครที่เจอปัญหาแบบนี้ เรามาดูวิธีการแก้กันเลยค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นให้เราไปที่ขีดสามขีด มุมบน ขวามือ จากนั้นให้เราเลื่อนลง กดไปที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุน พอเรากดไปที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุน เขาก็จะโชว์สี่หัวข้อขึ้นมาให้เราเลือก หัวข้อที่หนึ่ง ศูนย์ช่วยเหลือ สอง กล่องข้อความการสนับสนุน สาม รายงานปัญหา และข้อสุดท้าย ข้อกำหนดและนโยบาย ในสี่ตัวเลือกนี้ให้เราเลือกไปที่ตัวเลือกที่สาม นั่นก็คือรายงานปัญหานะคะ จากนั้นพอมันขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เรากดไปที่รายงานปัญหา หรือถ้าของใครที่ขึ้นให้เราเขย่าโทรศัพท์นะคะ อันนั้นก็ไม่ต้องเขย่านะ แต่กดไปที่รายงานปัญหาต่อ อ่า โอเคเนาะ ของเราก็กดไปที่รายงานปัญหาได้เลย เขาก็จะขึ้นว่า Facebook กำลังสร้างรายงานปัญหา ทีนี้เราจะเข้าสู่ในหน้าแบบนี้ ให้เราเนี่ยเลือกไปที่ไม่ใส่ในรายงาน ไม่ใส่ในรายงาน โอเค จากนั้นเขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย ปัญหาของเรานะที่นี้ก็คือปัญหาเกี่ยวกับฟีด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคำเกี่ยวกับฟีดนะคะ หาคำที่มีคำว่าฟีดนะ อ่ะ เจอแล้วค่ะทุกคน ก็ให้ทุกคนกดไปที่คำว่าฟีด จากนั้นมันจะได้เป็นไฟล์แนบแบบนี้ อันนี้ถ้าเราไม่ต้องการก็กดกากบาท หรือว่าถ้าใครแคปภาพหน้าจอที่ตอนที่ฟีดของเรามีปัญหาไว้นะคะ ก็ให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มรูปภาพได้ แล้วก็นำเข้ารูปภาพของเราค่ะ ทีนี้ถ้าใครไม่มีรูปภาพก็ไม่เป็นไรเนาะ ให้ทุกคนเขียนคำอธิบายปัญหาของเราได้เลย ก็ให้เรากดแตะไปที่ช่องสี่เหลี่ยมที่มีคำว่าอธิบายปัญหา เราก็อธิบายปัญหาที่มันเกิดขึ้นใน Facebook ของเรานะคะ คือฟีดของเราเป็นอะไรยังไงเราก็พิมพ์ลงไปค่ะ อย่างของน้ำ ฟีด มีปัญหา หรือใครจะเขียนแบบน้ำก็ได้นะคะ ของน้ำพิมพ์ไปว่าฟีดมีปัญหาขึ้นรอเครือข่ายทั้งที่มีอินเทอร์เน็ต ทีนี้ค่ะทุกคนพอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดไปที่ ตัวลูกศรมุมบนขวามือได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ กดแตะไปเลยเพื่อส่งปัญหาของเราให้กับทีมงาน Facebook ทีนี้ค่ะพอเรากดรายงานปัญหาส่งไปให้ทีมงาน Facebook แล้วก็รอนะคะทุกคน อันนี้น้ำก็ไม่ทราบว่าต้องรอ นานไหม อาจจะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ก็รอ แล้วทีนี้ทาง Facebook เขาก็จะมาแก้ปัญหาในจุดนี้ให้กับเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ